Sagittarius ค่ะ Sagittarius ชาวลัคนาธนูนะคะ ชาวลัคนาธนูเป็นคนที่ มีความกระหายในการเรียนรู้นะคะ มีลักษณะของผู้รอบรู้ มีลักษณะของผู้มองโลกในแง่ดี มีลักษณะของบุคคลที่เป็นครูในตัวเองนะคะ ช่วงที่ผ่านมา ดาวพระเสาร์สถิตอยู่ในเรือนการเงิน ถึงแม้ดาวพระเสาร์จะเป็นดาวการเงินก็จริง แต่ดาวพระเสาร์ก็จะให้ความอึดอัดคับข้องใจอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ ต่อให้คุณได้เงินมาคุณก็จะเจอสถานการณ์ที่แบบเหมือนอึดอัดอะไรบางอย่างมีภาระเกี่ยวกับเรื่องเงินอยู่ดี แต่คุณก็ไม่ถึงขั้นลำบากแบบอดอยากปากหมองนะคะ ในช่วงที่ผ่านมายังไงยังไงดาวพระเสาร์ก็ต้องให้คุณประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องเงินกับคุณ แต่ต่อจากนี้ดาวพระเสาร์จะให้โชคลาภที่มากกว่าเดิม โชคลาภที่มากกว่าเดิมอย่างแน่นอน เพราะว่าดาวพระเสาร์ย้ายออกจากเรือนที่1เรือนที่2นะคะ ที่เป็นเรือนการเงินแล้วนะคะ เลิกทำให้คุณรู้สึกอึดอัดคับข้องใจเกี่ยวกับเรื่องเงิน แล้วไปอยู่ในเรือนสหัชชะ ซึ่งถ้าดาวพระเสาร์ไปอยู่ในเรือนที่3เรือนสหัชชะเพื่อนฝูง คุณจะได้แบบโชคใหญ่นะคะ คุณจะขวนขวายกอบโกยเอาทรัพย์สินโชคลาภเงินทองเข้ามาได้ด้วยนะคะ เนี่ยจากดวงดาวแล้วคุณเป็นคนที่คุณเป็นลัคนาราศีหนึ่งที่จะได้ประโยชน์มากๆจากดาวพระเสาร์นะคะ เรามาเปิดไพ่ Oracle กันเลยนะคะ ใครที่มีคำถามสำหรับชาวลัคนาธนูเตรียมถามหลังจากเราเปิดไพ่เสร็จนะคะ ว้าย อันนี้พลิกออกมาเลยคืออะไร Gemini Gemini คือเรือนปัตตนิของชาวธนูนะคะ Gemini การผสมเกสรไขว้ การสื่อสาร ชาวลัคนาธนู มีโอกาสเลยที่คุณน่ะจะได้มีชื่อเสียงที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ดาวพระเสาร์ไปอยู่ในเรือนสหัชชะ แล้วชื่อเสียงที่โดดเด่นนี้น่ะค่อนข้างได้มาจากความรู้นะคะ ที่กว้างไกลของคุณน่ะ ใครที่ทำงานอะไรอยู่เตรียมรับแบบรางวัลน่ะ รางวัลครั้งใหญ่ในชีวิตน่ะ เตรียมได้รับตำแหน่งอะไรที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ เตรียมได้รับ การรับเชิญให้เป็นแขกผู้มีเกียรติในตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรที่ดีๆนะคะ ดาวพระเสาร์ย้ายไปอยู่ในเรือนสหัชชะ คุณกำลังจะสร้างความโดดเด่น สร้างเส้นทางเกียรติยศให้กับตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้ เจมินายนี่ก็คือ เรือนปัตตนิ เรือนคู่ครองของคุณด้วย เอ๊ะ มีความรู้สึกว่าคุณกำลังจะเจอกับบุคคลที่ มีความเสมอเหมือนกันในเชิงแบบระดับจิตวิญญาณนะคะ ระดับจิตวิญญาณเรียกได้ว่าคู่บารมีก็ได้นะคะ เพราะว่า ดาวพฤหัสบดีจะย้ายไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ จะย้ายไปอยู่ในเรือนความรัก การพบรักใหม่ การเจอความรักที่ดีงามแล้วดาวพฤหัสน่ะ เป็นดาวตัวคุณเอง แล้วก็เป็นดาวแห่งความมั่นคง เป็นดาวแห่งเรือนพันธุด้วยนะคะ แล้วก็ส่องแสง ไปสู่ภพเรือนของคู่ครองด้วยนะคะ ในเรือนปัตตนิด้วย ตัวชาวลัคนาธนูกำลังจะได้แบบทั้งผลประโยชน์จากดาวพระเสาร์แล้วดาวพฤหัสบดีก็จะให้โชคลาภใหญ่ด้วยนะคะ คุณกำลังจะได้มีชื่อเสียงเส้นทางเกียรติยศนะคะ ลาภยศสรรเสริญน่ะ เนี่ยดวงกำลังจะ สร้างความสำเร็จ เอฟคิดว่าชาวลัคนาธนูที่ผ่านมาน่ะ เหมือนคุณก่อร่างสร้างตัวเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ แล้วตอนนี้ถึงเวลาได้ถ้วยรางวัลประมาณนั้นนะคะ นี่ คือผลงานที่กำลังจะเป็นที่ประจักษ์นั่นเอง แอคค่ะ แอรี่ ไม่ว่าจะ ทำอะไร ทำงานใด แสดงผลงานแบบไหนนะคะ present ตัวตนแบบใด มักจะเป็นที่ชื่นชอบนะคะ มักจะได้รับความสนใจ Solar Flare เปลวสุริยะ กระตุ้นออกฤทธิ์ Activate ความเบิกบานแจ่มใส <laughs> Abundant ความมั่นคงทางทรัพย์สินเงินทองนะคะ ความร่ำรวย นี่ opposite ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม ถึงแม้ความหมาย จะเขียนเอาไว้ว่า ปฏิปักษ์ ปริปักษ์ ปรปักษ์ อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ จริงๆแล้วมันแปลว่าเล็ง เล็งลัคนา มุมเล็ง มุมเล็งก็คือปัตตนินั่นแหละนะคะ คุณจะเจอกับคนที่เป็น ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามของตัวตนภายใน ประมาณว่าเจอคู่ที่เติมเต็มคุณนั่นแหละนะคะ คุณจะเจอเนื้อคู่ที่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของคุณ คุณจะเจอบางคนก็ไม่ได้หมายถึงแค่คนรักคู่ครองเท่านั้น แต่หมายถึงจะเจอคู่บารมีในเชิงการสร้างเกียรติยศชื่อเสียง จะเจอกัลยาณมิตรที่ดีๆมากๆเลยนะที่มาส่งเสริมโชคชะตาให้ก้าวหน้านะคะ นอกจากจะเจอคู่ครองแล้วยังเจอคู่หุ้นส่วนทางธุรกิจ ยังเจอคู่หุ้นส่วนในการทำงาน เหมือนเจอมิตรสหายแท้ที่แท้จริงนะที่จะมาส่งเสริมโชคชะตาให้ค่อนข้างโดดเด่นเป็นสง่านะคะ Opposite เล็งลัคนา ความเจริญรุ่งเรือง ความมั่นคง แล้วก็เจอมิตรสหายที่ดี ในเรือนแอรีก็คือเรือนที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ ไป กุม ราศีเมษอยู่นะคะ แล้วก็ส่งผลเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ทราย ตรีโกณกับลัคนาของคุณ แล้วก็ตรีโกณกับเรือนสุภะเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่ายังไง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรน่ะ คุณก็สำเร็จทั้งนั้น ชาวลัคนาธนูนะคะ ที่ผ่านมาน่ะ คุณทำทุกอย่างไว้พร้อมแล้ว คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย ทุกอย่างรอแสดงผลนะคะ คุณจะเป็นคนที่ผู้อื่นมองแบบ แล้วก็อิจฉาแบบบางทีเจอความอิจฉาริษยาน่ะ ดูนั่งอยู่เฉยๆก็มีคน ชื่นชมผลงาน อยู่ๆแบบทำอะไรนิดๆหน่อยๆนะ ก็เหมือนกับได้รับการ ชื่นชมยินดี ได้รับผลงานมากมาย คือสิ่งที่คุณทำน่ะ มันทำไว้ก่อนแล้วนะคะ คือดวงจะดีมากๆ ดวงจะดีเว่อร์ๆแบบที่ ลงมือนิดๆหน่อยๆอ่ะ ได้รับการส่งเสริมนะคะ เหมือนกับ ไฟฉายส่องมาที่คุณน่ะ สปอตไลท์อ่ะ ความโดดเด่นน่ะ มาจ่ออยู่ที่คุณน่ะ แล้วก็เปล่งประกายสุดๆ ดีงามสุดๆนะคะ ชาวธนูน่าจะเป็นอีกลัคนาราศีหนึ่งที่โชคดีดวงดีที่สุดเลย ดวงดีที่สุดในทุกๆลัคนาราศีเลย ดาวพฤหัส ดาวประจำตนก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ แล้วก็ตรีโกณกับเรือนตนเอง แล้วก็ตรีโกณไปในเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองเรือนสุภะด้วยนะคะ นี่ activate เปิดการทำงานให้คุณน่ะดึงดูดโชคลาภอะไรมาได้อย่างง่ายๆ คุณเหมือนจะได้แสดงผลงานอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ที่ไม่มีใครทำได้มาก่อนด้วย อันนี้เป็นการผสมเกสรแบบไขว้กันน่ะ คล้ายๆกับประดิษฐ์คิดค้น พืชชนิดใหม่ขึ้นมา ซึ่งตีความออกมาว่าผลงานของคุณมันจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ มันจะเป็นอะไรที่ผู้คนต้องการมากมายเหลือเกิน ทำงานจะทำงานค้าขายจะเปิดตัวธุรกิจอะไรก็ตามมันจะเป็นสิ่งที่แบบ โอ้โห บูมมากๆในท้องตลาดนะคะ ไม่ว่าจะทำหยิบจับอะไรนะ มันจะเป็นผลประโยชน์ต่อผู้คนหมู่มากด้วยนะคะ แล้วจะเป็นผลงานที่สร้างความเจริญให้กับคุณแบบระยะยาวๆของชีวิตเลย เหมือนคนที่เหมือนอยู่ๆก็รวย แต่ที่จริงไม่ใช่อยู่ๆก็รวยนะ เหมือนเป็นคนที่รู้ มีความพิเศษอะไรบางอย่างที่อยู่ๆก็จับธุรกิจที่เป็นที่ต้องการของผู้อื่น แล้วเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนที่เคยมีมาก่อนเลยอะ แล้วอยู่ๆก็แบบข้ามชะตาชีวิตของตัวเองไปสู่มหาเศรษฐีไปสู่ความมั่งคั่งอะไรแบบนั้นนะคะ คล้ายๆกับธุรกิจยูนิคอร์นอะไรแบบนั้นน่ะ นั่นเลยคือสิ่งที่เอฟมองเห็นมันคุณ ถ้าหากคุณอยู่ในแวดวงแห่งการประกอบธุรกิจอะไรแบบนั้นนะคะ ธุรกิจของคุณจะเหมือนโผล่มาจากไหนไม่รู้น่ะ แล้วก็เป็นเจ้าแรกที่ทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ได้รับความสำเร็จแบบเฉิดฉายสุดๆเลยนะคะ ถ้าหากคุณน่ะทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานในองค์กร ส่วนงานราชการ รัฐวิสาหกิจ อะไรแบบนั้นน่ะ เหมือนกับตัวตนของคุณน่ะ ความรู้ที่อยู่ในรากแห่งจิตวิญญาณของคุณน่ะ ที่คุณมีมาตั้งแต่ตอนไหนมากมายน่ะ พอคุณได้ไปหยิบจับตำแหน่งหน้าที่การงานอะไร บางคนเพิ่งจะเรียนจบด้วยซ้ำแล้วมาทำงาน คุณจะเป็นเหมือนกับช้างเผือกแบบนั้นน่ะ กลายเป็นบุคคลที่มีความสามารถสูง ทั้งที่ตนก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะทำได้ดีขนาดนั้น ตัวเองอยู่กับตัวเองจนเคยชินแล้วว่าตัวเองทำได้ แต่ไม่คิดว่าพอไปปรากฏอยู่ในท่ามกลางการทำงานร่วมกับผู้อื่นมันจะโดดเด่นขนาดนี้น่ะ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าตนนั้นจะเป็นที่โดดเด่นขนาดนี้นะคะ หรือจำเป็นที่ต้องแบบเปลี่ยนงาน เพิ่มเขาเรียกว่าอะไร เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะคะ ถ้าใครที่ทำงานที่มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะได้รับการประเมินเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอน และอดีตไม่ค่อยได้ผลงานของคุณไม่เป็นที่สนับสนุน เท่าไหร่ ถ้าหากไม่เคยมีใครสนับสนุน ถ้าใครไม่เคยได้แสดงผลงาน ไม่เคยได้แสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง พอคุณได้ไปหยิบจับงานในตำแหน่งใหม่ๆ โอ้โห คุณจะสร้างความแตกต่างนะคะ คุณจะเป็นเหมือนแบบคนที่เปล่งประกายมากๆเลย แล้วทำทุกอย่างได้แบบดีมากๆนะคะ คุณจะได้สิ่งดีๆมากๆเลย และคุณจะรู้เลยว่า คุณจะรู้สึกเลยว่า อ้าว จริงๆแล้วน่ะ คุณเป็นคนที่ มีความเป็นเลิศนะ <chuckles> เหมือนคนที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการ แล้วก็ไปแข่งขันอะไรแบบนั้นนั่นแหละนะคะ ลักษณะอาการของความสำเร็จของคุณน่ะ มันจะเหมือนคนที่มีความเป็นเลิศทางในตัวเองอะ เหมือนกับเป็นหนึ่งในตองอูอะไรแบบนั้นน่ะ แอคอะไรก็ตาม จะแอคอะไรก็ตาม จะเริ่มออกตัวทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จะพูดอะไรออกมาน่ะ ล้วนเป็นสิ่งที่เหนือกว่าผู้อื่นน่ะนะคะ เป็นบุคคลที่โดดเด่นกว่าผู้อื่นน่ะ เปลวสุริยะถูกกระตุ้นแล้ว ออกฤทธิ์แล้วนะคะ ให้เห็นแล้ว เฉิดฉายให้เห็นแล้วน่ะ นี่เลยคือตัวคุณนะคะ และบางครั้งบางทีคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ถูกริษยาว่า ทำไมอยู่ๆคุณถึงแบบได้ทุกอย่าง อ้าว ก็คุณสะสมมานานแล้ว ก็คุณสะสมพลังงานทุกอย่างนี้มานานแล้ว ก็คุณสะสมความรู้มานานแล้ว ก็คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบพร้อมแล้วถึงจะได้สิ่งเหล่านี้นั่นเอง อันที่จริงแล้วชาวลัคนาธนูน่ะก็เป็นคนมีบุญกว่าผู้อื่นมาแต่ก่อนเก่าแล้วแหละ เพราะว่าเรือนกำเนิดของคุณเป็นเรือนสุภะ เป็นเรือนแห่งคุณงามความดีนะคะ เป็นเรือนแห่งคุณงามความดี Sagittarius น่ะ เซนทอร์น่ะ คือครู คือครุนะคะ คือดาวแห่งการให้ความรู้แก่ผู้อื่นนะคะ คุณเอาบุญมาเกิดด้วยเยอะในชาตินี้นะคะ ดูสำรับนี้ค่ะ ศักยภาพ potential ค่ะ ศักยภาพ โอ้ ใจเจ็บ ใจเจ็บ วาระสุดท้าย วาระสุดท้าย เจ้าสำราญ โอ้ เลิกทุกข์ ถึงเวลาเลิกทุกข์แล้วนะคะ ไฟนอลแล้ว จบความทุกข์ได้เลย ต่อไปนี้ได้เวลาสำราญ เบิกบาน สำราญใจนะคะ เนี่ย จากที่เคยอ่อนล้าอะไรมาน่ะ ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วไปสู่วิถีแห่งความสำราญใจนะคะ ชาวธนูบางคนก็เจอสถานการณ์ที่อึดอัดคับข้องใจนะคะ เจอสถานการณ์ที่ใจเจ็บเนาะ แต่ว่ามัน final แล้วนะคะ มันหมดแล้วนะคะ มันถึงเวลาจบแล้ว อะไรที่ไม่ใช่ก็จะถูก พัดออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ แล้วคุณก็จะได้สิ่งที่ใช่ที่เติมเต็มความสุข เติมเต็มกับชะตาชีวิต เติมเต็มกับศักยภาพภายในของคุณมากกว่า ทีนี้ชาวธนูถ้าหากที่ผ่านมา คุณเคยผ่านวิบากกรรมทางความรัก เคยผ่านวิบากกรรมทางการเงินหรือการงานหรือชีวิตครอบครัวอะไรก็ตามแต่ถ้าหากคุณเคยเจอ ประสบการณ์ที่เป็นพิษเหล่านั้นมา เพราะว่าคุณเป็นครูนะคะ Sagittarius สัญลักษณ์คือเซนทอร์หรือไครอน ถ้าเป็นดาว เซนทอร์นี่ก็คือดาวไครอน ที่เป็นดาวแห่งการเยียวยา ดาวแห่งการ ต้องเหมือนกับตัวเองเคยมีแผล ตัวเองจึงรู้จักวิธีการเยียวยาผู้อื่น ประมาณนั้นนะคะ เหมือนคุณน่ะต้องผ่านสถานการณ์ที่อดทน แบกรับภาระ เจอความทุกข์ทางความรัก เจอความอ่อนล้าในเรื่องงานนะคะ เก็บงำความคิด เก็บงำความ ทุกข์อะไรมากมาย แล้วก็ สามารถก้าวออกมาจากจุดนั้น แล้วก็เก็บเอาไว้เป็นสมบัติประสบการณ์ส่วนตน เพื่อจะใช้ healer ผู้อื่น เพื่อจะใช้เยียวยาผู้อื่นนะคะ เนี่ยแหละ อันนี้คือไครอนนะคะ คือนักเยียวยา คุณกำลังจะเจอสถานการณ์ที่เยียวยา บางครั้งบางทีนะ แม้ว่าดวงดาวของ หลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ จะบอกว่าคุณกำลังจะเจอสิ่งดีๆ หรือที่ผ่านมาน่ะ คุณอาจจะโชคดีในหลายๆสิ่ง แต่ถ้าดูลึกๆน่ะ โหราศาสตร์ตะวันตก จะพาไปดูอย่างลึกซึ้งเลยว่า North Node คุณโดนอะไร ดาวไครอนของคุณเจออะไร ลิลิธที่เป็นด้านมืดของจิตวิญญาณ พลูโตของคุณอยู่จุดไหน แล้วคุณจะต้องถูกเยียวยา มันจะลึกกว่านั้นบางครั้ง ชาวธนู ถ้าฟัง เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยก็อาจจะบอกคร่าวๆ แต่บางคนทำไมเขาบอกว่าจะดีแต่กลับมีความทุกข์ในเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นก็เพราะว่าบางทีแล้วมันอาจจะมีรายละเอียดในฝั่งการเยียวยาทางจิตวิญญาณ ที่มากกว่านะคะ ซึ่งโหราศาสตร์ตะวันตกนะเขาจะเป็น พญาครุฑนี่ที่ฟุ้งอ่ะเขาจะมีรายละเอียดที่แตกแขนงหลักสูตรเรื่องนี้ได้มากกว่าของเราน่ะเป็น พญานาคประเทศไทย <laughs> ประเทศไทยหลักโหรไทยก็จะเป็นพญานาคที่แบบค่อนข้างจะมีศรัทธาในครูอะไรแบบนั้นนะคะก็จะรับอะไรเก่าๆมามากกว่านี่แหละคุณน่ะจะโชคดีแล้วและกำลังจะได้ถูกรับการเยียวยาความอ่อนล้านะคะความปวดใจอะไรถ้าหากเคยมีจะหายเกลี้ยงเลยจะหายเกลี้ยงเลยความเจ็บจะหายไปได้มาเฉพาะศักยภาพเก็บเอาไว้เฉพาะวิธีการออกจากทุกข์ เก็บเอาไว้เฉพาะแบบความ วิธีการแก้ไขน่ะนะคะเก็บเอาไว้เฉพาะหลักและทัศนคติในการมองโลกที่สดใสขึ้นกว่าเดิมรู้แต่ว่าคือชะตาชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นดีขึ้นในพื้นฐานของจิตใจด้วยนะคะดีขึ้นในด้านพื้นฐานของจิตใจด้วย ต่อไปนี้จะเจอชีวิตที่สำราญแล้วนะคะจะเจอชีวิตที่สุขสำราญแล้วเรามาดูสำรับต่อไปค่ะ ชาวธนู ชาวธนูชาวลัคนาธนูถ้าเกิดเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยจะเป็นชาวมังกรบางส่วนจะถูกผลักไปเป็นชาวมังกรทีนี้ที่ผ่านมาก็ มีหลายๆอย่างอ่ะมีหลายๆอย่างน่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็ ทดสอบ อารมณ์ทดสอบแบบจิตใต้สำนึกคุณนะคะเนี่ยคุณก็จะเจอหลายสิ่งหลายอย่างที่ทดสอบจิตใต้สำนึกเรามาดู Wisdom Oracle กันนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูจะได้พบกับสถานการณ์ใดในชีวิตอีกคะในช่วงดาวพระเสาร์ย้ายอยู่ในเรือนสหัชชะค่ะ All that glitter ทุกอย่างเปล่งประกายสว่างไสวนะคะมีชีวิตอยู่บนกองเงินกองทองนะคะมีความสำเร็จได้ง่ายดายคือทำอะไรก็ค่อนข้างรุ่งเรืองและเฟื่องฟูนี่ถูกเยียวยา regeneration ฝนทิพย์โปรยปลายลงมานะคะรื้อฟื้นชีวิตที่ดีงามให้กับคุณแล้ว ที่ผ่านมาน่ะเหมือนลาวาเนาะไหลมาเผาผลาญนะคะ happy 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 ชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้วนะคะชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้ว happy happy ดูใต้สำรับสิ TikTok ถึงเวลาของคุณบ้างแล้วที่คุณจะได้รับความสุขความสบายใจนะคะ ชาวธนูบางคนก็เจอ ความทุกข์มากมาย เป็นวิบากกรรมที่ต้องชำระ นะคะ เป็นสถานการณ์ที่คุณต้อง เจ็บเพื่อที่จะปลดปล่อยอะ เจ็บเพื่อที่จะปลดปล่อย เจ็บเพื่อที่จะ สะสางและได้เริ่มต้นชีวิตที่แฮปปี้มีความสุขอย่างแท้จริง ต่อไปนี้ชะตาชีวิตจะสุขสบายทั้งกายทั้งใจได้รับการฟื้นฟูเยียวยานะคะ จากพลังงานแห่งบุญแห่งกุศลบ้างแล้วนะคะ ในเบิกบานในชีวิตใหม่ ในช่วงเวลา 2 ปีครึ่งนี้ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีด้วยความสบายใจ แล้วก็ความสุขขึ้นนะคะ ดาวพระเสาร์จะส่งรางวัลที่ดีๆมาเยียวยาให้กับคุณ ดูเรื่องความรักบ้างนะคะ ความรักของชาวธนู จะเป็นอย่างไรในช่วง 2 ปีครึ่งนี้คะ Separation การพลัดพรากห่างไกล บางคนน่ะก็จะตัดจบกับความรักที่ไม่ใช่นะคะ ตัดจบกับความรักที่ไม่ใช่ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีงามที่รักกันอย่างแท้จริงมากกว่า จะเป็น the one เลยเข้ามา This could be the one นะคะ ชาวธนูกำลังจะได้พบรักที่ดีกว่า ถ้าหากเจอความทุกข์ในความรักในช่วงที่ผ่านมา คุณจะเจอกับคนที่เข้ากันได้ คุณจะเจอกับคนที่มีพลังงานของคู่แท้ You have already met the romantic partner you see คุณพร้อมแล้วณวันนี้ตอนนี้ชาวธนูหมดสิ้นจากชะตาร้ายในเรื่องความรักแล้วนะคะ ถ้าหากมีอันให้ต้องเสียความรักไป นั่นก็เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขเลย คุณแค่ปล่อยความทุกข์ คุณแค่ปล่อยคนที่ไม่ได้มีปัจจัย ร่วมสุขกับคุณออกไปนะ เพราะว่าถ้าอยู่ด้วยกันนะมันมีแต่สถานการณ์ที่จะเป็นทุกข์ใจนั่นเองนะคะ คุณจะได้เจอกับบุคคลที่มีเหตุและปัจจัยให้เกื้อกูลคุณอย่างที่สุด เป็น the one ที่คู่ควรกับคุณอย่างแท้จริง เป็นคนที่จะรักคุณด้วยความจริงใจ เป็นคนที่จะแสดงออกทางความรักให้กับคุณอย่างลึกซึ้งนะคะ เป็นคุณทั้งคู่น่ะจะมีหัวใจที่ตรงกันอย่างแน่นอน แล้วคุณจะได้รับการถ่ายทอดความรักแบบที่ดีโดยที่คุณไม่ต้องเรียกร้องเลยนะคะ คุณจะเจอกับคนที่ทำให้คุณใจเย็นขึ้น ใจดีขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะเป็นพลังงานดีๆให้กับคุณ นี่แหละความรักจะเข้ามาเยียวยาคุณนะคะ ชาวธนู นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ บางครั้งบางทีคุณอาจจะต้องเจอสิ่งที่ไม่ใช่ก่อน เพื่อจะได้ประสบการณ์มาเป็นคนรักที่ เป็นความอบอุ่น เป็นความสดใส ที่แท้จริงให้กับคู่แท้ เหมือนกับเราจะต้องผ่านประสบการณ์ที่ไม่ใช่ เพื่อที่เราจะรู้ว่าจากนี้ไปอะไรที่เราจะไม่ทำ อะไรที่เราจะรู้แล้วว่า เราควรจะสื่อสาร เราควรจะปฏิบัติต่อกัน แล้วความรักน่ะมันจะเป็นสิ่งที่มั่นคงเลยทีนี้นะคะ This could be the one นะคะ นี่แหละคุณพร้อมแล้ว